ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมีตอนที่สี่ จากตอนที่แล้ว ท่านเสนกะ ได้กราบทูลทำนายพระสุบินถวายแด่พระเจ้าวิเทหราชว่า กองเพลิงในพระสุบินนั้น เป็นเพลิงที่ชุ่มเย็น มิได้เบียดเบียนผู้ใด จึงมิใช่นิมิตร้าย แต่กองเพลิงเหล่านั้น หมายเอาบุคคลผู้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ผู้สามารถบำรุงพระองค์ตามพระราชประสงค์ กองเพลิงทั้งสี่นั้น เป็นนิมิตระบุถึงข้าพระองค์ทั้งสี่ แต่กองเพลิงที่สว่างเพียงแสงหิ่งห้อย แต่ภายหลังกลับขยายครอบคลุมกองเพลิงทั้งสี่นั้น เป็นนิมิตหมายว่า จะมีบัณฑิตผู้อุดมด้วยปัญญาธิคุณ ล่วงพ้นพวกข้าพระองค์ทั้งสี่ เขาจะมาบำรุงพระองค์ตั้งแต่วัยเยาว์ เขาจะเป็นที่เคารพบูชาของมหาชน พระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับเช่นนั้น ก็ทรงมีพระหฤทัยเต็มตื้นไปด้วยความปีติปราโมทย์ รับสั่งถามว่า บัณฑิตผู้นั้น บัดนี้เขาอยู่ที่ไหน พอจะบอกเราได้หรือไม่ล่ะ ท่านเสนกะตรวจดูแล้วก็กราบทูลว่า บัณฑิตนั้น เห็นจะถือปฏิสนธิในครรภ์มารดาในวันนี้ หรือมิฉะนั้นก็คงเป็นวันที่เขาคลอด ในวันที่พระราชาทรงพระสุบินประหลาดนั่นเอง นางสุมนาเทวีภรรยาของสิริวัฒกะเศรษฐี ก็ได้ให้กำเนิดทารกเพศชาย ผู้ซึ่งคลอดออกมาพร้อมกับ กำแท่งโอสถมาด้วย ผู้เป็นมารดาจึงถามว่า ลูกได้อะไรมา กุมารนั้นสามารถพูดได้ โดยตอบมารดาว่า โอสถเจ้าแม่ แล้วก็วางโอสถไว้ในมือของมารดา สิริวัฒกะเศรษฐี ซึ่งเป็นโรคปวดศีรษะมานาน ได้นำแท่งโอสถ ฝนที่หินบด แล้วชโลมที่หน้าผาก โรคปวดศีรษะที่เรื้อรังมานาน ก็หายขาดในทันที เมื่อชาวบ้านที่ป่วยไข้ทราบข่าว จึงพากันมาทดลองรักษาด้วยยานั้น ต่างก็หายป่วยไข้กันทั่วหน้า ท่านเศรษฐีจึงได้ตั้งชื่อกุมารนั้นว่า มโหสถกุมาร ท่านสิริวัฒกะเศรษฐี ได้เห็นอานุภาพของมโหสถกุมารบุตรชายของตนแล้ว เกิดความคิดขึ้นว่า โอ้ ลูกของเรา ช่างมีบุญมากจริงหนอ ธรรมดาว่าผู้มีบุญญาธิการเช่นนี้ จะไม่เกิดมาเพียงลำพังผู้เดียว แต่จะต้องมีบริวารผู้มีบุญติดตามมาเป็นแน่ คิดดังนี้แล้ว จึงได้ใช้ให้ชนผู้เป็นบริวาร ไปเที่ยวสืบเสาะหาดู เพื่อให้แน่ใจว่า มีทารกคลอดในวันเดียวกัน กับบุตรของตนบ้างหรือไม่ ในที่สุด เหล่าบริวารก็ได้กลับมารายงานว่า มีทารกถือกำเนิดในตระกูลของอนุเศรษฐี ในวันเดียวกัน ถึงหนึ่งพันคน อย่างน่าอัศจรรย์ ท่านเศรษฐีได้ทราบดังนั้น ก็ปลาบปลื้มใจยิ่งนัก คิดอยากจะได้กุมารเหล่านั้น มาเป็นเพื่อนเล่นกับมโหสถ จึงได้จัดส่งของกำนัล เป็นอาภรณ์และเครื่องประดับอย่างดีเลิศ ทั้งยังได้มอบนางนมให้ดูแลกุมารน้อยๆเหล่านั้น อีกคนละนาง มโหสถกุมาร ค่อยๆเจริญวัยขึ้นตามลำดับ โดยมีสหายกุมารพันคน รายล้อมรอบข้าง เป็นทั้งเพื่อนเล่น และบริวารติดตามไปทุกหนแห่ง จวบจนอายุได้เจ็ดปี รูปร่างของมโหสถกุมาร ก็ยิ่งสมบูรณ์งดงาม ผิวพรรณเปล่งปลั่ง ประหนึ่งหล่อด้วยทองคำ แลดูสง่าผ่าเผยกว่ากุมารอื่น ทั้งยังมีกำลังมากดุจช้างสาร บัดนี้ มโหสถกุมาร เป็นดุจมิ่งขวัญของชาวบ้าน เมื่อเอ่ยถึงมโหสถกุมารคราใด ผู้คนในหมู่บ้านปาจีนยวมัจจคาม อันตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกของพระนคร ก็จะเกิดความบันเทิงหรรษา มักจะกล่าวถึงด้วยความภาคภูมิใจ ดุจเดียวกันว่า มโหสถกุมารของเรานี่นะ ช่างสง่างามเสียจริง ทั้งเฉลียวฉลาด และเก่งกาจสามารถ ยากที่จะหาผู้ใดเสมอเหมือน ทุกหนทุกแห่ง ในปาจีนยวมัจจคาม จึงตลบอบอวลไปด้วยเสียงสรรเสริญเกียรติคุณของมโหสถกุมาร ร่ำลือกันไปปากต่อปาก ระบือไกลไปทั่วทุกทิศ ไม่ว่าใครก็ตาม แม้เพียงได้แลเห็นกุมารน้อยเท่านั้น ที่จะไม่รักไม่เอ็นดูไม่เชิดชูมโหสถกุมารนั้น ไม่มีเลย วันหนึ่งขณะที่มโหสถกุมาร กำลังวิ่งเล่นกับเหล่าสหาย ภายในสนามเด็กเล่น ท่ามกลางหมู่บ้าน พลันมหาเมฆก็ตั้งเขาทะมึน ไม่ช้าก็โปรยปลายละอองฝนลงมา สายฝนตกกระหน่ำทีขึ้นเป็นลำดับ จนเหล่ากุมารต้องรีบวิ่งหนีฝนกันอลหม่าน ต่างยื้อแย่งหาที่หลบฝนภายใต้ร่มไม้ชายคา วิ่งชนกันและกัน หกล้มหกลุกคลุกคลาน เข่าแตกแข้งแตก เท้าบวม ได้รับความลำบากเป็นอันมาก และบ่อยครั้งที่บริเวณลานสนามที่กุมารวิ่งเล่นกันนั้น มักถูกช้างและสัตว์ใหญ่ทั้งหลาย บุกเข้ามาทำลายจนเสียหายยับเยิน แม้ชาวบ้านชาวเมืองที่เดินทางผ่านไปมาในบริเวณนั้น ก็ต้องกรำแดดกรำฝน ไม่ได้รับความสะดวกสบายเลย มโหสถกุมาร เห็นความเป็นไปเช่นนั้น ก็ให้นึกสมเพชเวทนา จึงคิดที่จะสร้างศาลาใหญ่สักหลังหนึ่ง เพื่อเป็นสถานที่พักหลบแดดหลบฝนของพวกตนและสหาย อีกทั้งจะได้เป็นที่พักสำหรับบรรดานักบวช พ่อค้า คนเดินทางและคนยากจนเข็นใจ ที่แวะเวียนผ่านไปมา ให้ได้รับความสะดวกสบายตามสมควร จึงได้แจ้งข่าวดีนี้แก่บรรดากุมารผู้เป็นสหายว่า เพื่อนเอ๋ย พวกเราได้รับความลำบากมามากแล้ว ยามที่ฝนตก พวกเราก็เปียกปอน ยามที่แดดร้อน พวกเราก็ประดุจว่าถูกย่าง นับจากนี้ไป พวกเราจะไม่ลำบากอีกแล้ว เราจะสร้างศาลาขึ้นสักหลัง กะว่าจะให้ใหญ่พอไว้เป็นที่วิ่งเล่น เป็นที่นั่งที่นอนของพวกเราได้ เพื่อนๆคิดว่าจะดีไหมล่ะ ถ้าเราจะมีศาลาสักหลังหนึ่งนะ เหล่ากุมารทั้งหลาย เมื่อได้ยินมโหสถกล่าวเช่นนั้นก็ดีใจ พากันกล่าวเสริมว่า โอ้ ถ้าได้อย่างนั้นก็ดีนะสิ แต่ว่าเราจะได้เงินจากที่ไหนมาสร้างล่ะ มโหสถกุมารเอ่ยขึ้นว่า เรื่องนั้นน่ะไม่หนักหนาอะไร ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยช่วยกันบริจาคทรัพย์ คนละกหาปณะ ส่วนนอกจากนั้น หากว่าเงินยังไม่พอ เราก็จะออกทรัพย์เอง ทุกคนต่างก็เห็นชอบด้วย จึงรับปากว่าจะช่วยกันออกเงินคนละหนึ่งกหาปณะ จึงได้ไปขอจากบิดามารดาของตน แล้วนำมามอบให้กับมโหสถด้วยความเต็มใจ ครั้นรวบรวมทรัพย์ครบพันกหาปณะแล้ว มโหสถจึงได้เรียกนายช่าง มาเจรจารับเหมาก่อสร้าง เมื่อได้ตกลงเรื่องค่าจ้างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นายช่างจึงเริ่มปรับพื้นดินให้เรียบเสมอ แล้วลงมือขึงเชือกเพื่อวัดระดับพื้นที่ มโหสถกุมาร แม้อายุเพียงเจ็ดขวบ แต่เป็นผู้มีสติปัญญาเปี่ยมด้วยปฏิภาณ ได้สังเกตเห็นนายช่าง ขึงเชือกไม่ถูกแบบ ก็ตรงรี่เข้าไปใกล้ๆเอ่ยขึ้นว่า นายช่าง ขอท่านจงหยุดก่อน ท่านขึงเชือกอย่างนี้นะ เห็นทีจะขึงผิดแบบเสียแล้วล่ะ ธรรมดาว่าการงานที่เริ่มต้นด้วยความผิดพลาด งานที่ทำต่อๆไปเนี่ย ก็มีแต่จะผิดพลาดตามไปด้วย ฉะนั้นขอท่านจงช่วยกัน ขึงเชือกใหม่เถิด นายช่าง แม้ได้ยินคำทักท้วงอยู่เต็มสองหู แต่ก็หาได้ใส่ใจ ในคำพูดของมโหสถกุมาร ด้วยสำคัญว่าเป็นเพียงเด็กน้อย ทั้งหมด จึงยังคงก้มหน้าก้มตา ขึงเชือกแบบเดิมของตนต่อไป มโหสถกุมารเห็นว่า นายช่างไม่สนใจในคำพูดของตนเลย เมื่อการเป็นดังนั้นแล้ว ท่านจะทำอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป